โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ด่วน รู้วันโอนเงินแล้ว เงินผู้สูงอายุและคนพิการ ล่าสุดวันนี้นางวิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยถึงกรณีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการประจำเดือนกันยายน หกสาม โดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางมีหน้าที่สั่งจ่ายโอนเงินเข้าบัญชีของผู้สูงอายุและผู้พิการ ให้กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น แต่ในงวดเดือนกันยายนนี้ เงินงบประมาณของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีไม่เพียงพอ จึงต้องเลื่อนการจ่ายเงินออกไปก่อน ดังนั้นจึงทำให้กรมบัญชีกลางไม่สามารถสั่งจ่ายเงินได้ ทั้งนี้ ขอยืนยันว่า กรณีดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐบาลถังแตก แต่เป็นเรื่องที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีเม็ดเงินไม่เพียงพอกับจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ ขณะนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กำลังเร่งบริหารจัดการงบประมาณอยู่ ซึ่งเมื่อกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นำเงินส่งเข้ามาในระบบแล้ว กรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับผู้ที่พิการและผู้สูงอายุทันที ซึ่งยืนยันว่า สามารถจ่ายเงินได้ภายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้แน่นอน สำหรับเงินที่จะโอนให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุเฉลี่ยอยู่ที่ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ตามช่วงอายุคิดเป็นวงเงินรวมประมาณ หกพันสองร้อย ล้านบาท แบ่งเป็นเงินเบี้ยคนพิการ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท และเบี้ยผู้สูงอายุ สี่พันแปดร้อย ล้านบาท ส่วนการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพปัจจุบัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กรมบัญชีกลางได้จ่ายตรงเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ และไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลย ที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้สูงอายุต้องการรับเงินจากองค์การบริหารส่วนตำบลเอง สรุปแล้วนะครับว่ากรมบัญชีกลางยืนยันว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้สูงอายุและผู้พิการให้ทันภายใน ยี่สิบสอง กันยายนนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารจากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปต่อไปจากช่องเราสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ